มาจ้ะพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่ได้ชิมแจ่วแมงดายายแดงนะคะ นี่คำเบิ่มๆเลย อืม หอมแมงดาออกดัง เลิศมาก
คิดฮอดทุ่งนาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เลยพาหมู่นะคะ มาร้านตำลั่นทุ่งทุกคน บรรยากาศดีแฮงค่ะครับ มาจากในเมือง สามสิบ นาที
เออแท้
เมี่ยงลั่นทุ่งนะคะ ทุกคน มามื้อนี้ชั่วโมงหนึ่งนะคะ
มันอาจจะฝนตกด้วยอะไรด้วยแล้วก็เป็นช่วงเวลา
คันบ่ฝนตกสิสามสิบนาที
เออ
อยากมาได้บ่อืม
เป๊ะแบบอืมอืมอันนี้ของ อันนี้ผักลวก
อืม
เป็น property
อืม
ผักแกล้มเนี่ยอันนี้หอมมาก รสชาติก็คือ เผ็ดเข้ม หอมแมงดา จวดจวดสวดสวดพี่น้องอืมเลิศมากค่ะ ผู้ใดมักแจ่วแมงดา กินแมงดาบ่ผิดหวังแน่นอนต้องเผ็ดต้องเข้มเลิศบ่มักกินเผ็ดได้บ้าง